ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ความจริงหรือความหวัง การแจกเงินเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจทุกครัวเรือนเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากในชุมชนออนไลน์ล่าสุด เมื่อข่าวว่ารัฐบาลอนุมัติเงินหมื่นให้ครบทุกครัวเรือน เผยแพร่ออกไปมันเป็นที่สนใจและคาดหวังใหญ่ของประชาชนทั้งนี้หน่วยงานเกี่ยวข้องมีการชี้แจงด่วนว่าเกี่ยวกับการดำเนินโครงการและกำหนดเวลาของดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แต่เมื่อมาดูในเว็บไซต์ข่าวสารกรุงเทพธุรกิจก็มีการตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าปัจจุบันกระทรวงการคลังยังไม่มีการตัดสินใจและกำหนดเวลาดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในระยะที่ สาม ที่มีการลงทะเบียนไว้ในอดีต แต่นี่เป็นจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงและเป็นจุดที่น่าสนใจหากมีการดำเนินโครงการเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการประชาสัมพันธ์และแจ้งต่อประชาชนให้รับทราบต่อไป การแจกเงินดิจิทัลนี้เป็นเรื่องที่สร้างความสงสัยและคาดหวังใหญ่ในชุมชนมีข้อมูลที่แตกต่างกันระหว่างสื่อต่างๆทำให้ผู้คนรู้สึกสับสนว่าจริงๆจะมีการแจกเงินเหล่านี้หรือไม่ และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่มักถูกพลาดไปการดำเนินการและกำหนดเวลาของโครงการนี้ยังไม่มีการตัดสินใจแน่นอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการตรวจสอบและประชาสัมพันธ์ให้รับทราบต่อไป เมื่อมีข้อมูลใหม่และอัปเดตเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนี้จะมีการแจ้งให้ทราบให้ผู้คนรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว คำถามที่เหลืออยู่คือคุณคิดว่าจะมีการแจกเงินดิจิทัลให้ทุกครัวเรือนอย่างนี้หรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการดำเนินการและกำหนดเวลาของโครงการนี้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจและการดำเนินการต่อไปคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแจกเงินเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจทุกครัวเรือน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจและการดำเนินการต่อไปคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแจกเงินเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจทุกครัวเรือน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจและการดำเนินการต่อไปคุณมีความคิดเห็น น้อยอย่างไรต่อการแจกเงินเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจทุกครัวเรือน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจและการดำเนินการต่อไปคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแจกเงินเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจทุกครัวเรือน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจและการดำเนินการต่อไปคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแจกเงินเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจทุกครัวเรือน